ลองดูไปเรื่อยๆนะเผื่อเจอ ถ้าไม่เจอก็ต้องมีอะไรก็ต้องกินนะ อ๋อ มีหลายอย่าง ที่นี่มีที่นั่งดีนะครับ ลองดูนะที่นี่มี ไม่รู้มีเมนูหรือเปล่านะ โอ้
एक बिरयानी।
เนี่ย เป็นกินข้าวนะครับแต่ว่ามัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นไข่หรือว่าเป็นไก่นะครับ ข้าวผัดก็มีนะฮะข้าวผัดอินเดีย